ทำไมปัญหามือที่3ถึงส่งผลดีกับภรรยาในระยะยาวนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมีปัญหามือที่3ครับให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแต่ด้านร้ายนะครับแล้วหลายๆคนนะครับที่เข้ามาปรึกษาผมนะครับในเวลาเจอปัญหามือที่3เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากได้ปรึกษาหรือได้แก้ปัญหาไปได้พ้นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าขอบคุณปัญหานี้นะปัญหานี้มันทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นปัญหานี้มันทำให้เขาเป็นภรรยาที่ดีขึ้นหรือปัญหานี้มันทำให้เขาเนี่ยเป็นแม่ที่ดีขึ้นนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาอธิบายว่าเพราะอะไรนะครับข้อที่1นะครับเพราะว่าเขาจะได้รู้นะครับว่าตัวเองบกพร่องตรงไหนยังไงนะครับอย่างเช่นเวลาคนแต่งงานกันเนี่ยบางทีเราไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรผิดพลาดนะครับบางทีเราไม่รู้เลยว่าอ๋อเราเฉยชากับเรื่องบนเตียงสามีอ๋อเราไม่รู้เลยว่าเราไม่เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าในโรงเรียนก็ไม่ได้สอนนะครับหรือในสังคมก็สอนกันมาผิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหามือที่3มันเป็นสัญญาณชนิดนึงนะครับว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ยังอาจไม่ถูกต้องในบางจุดนะครับถ้าเปรียบมือที่3เหมือนกับหนูตัวนึงครับแสดงว่าในบ้านของเราเนี่ยยังมีเศษอาหารหรือยังไม่สะอาดทำให้หนูหรือแมงสาบเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านได้ครับเพราะฉะนั้นจนถึงเวลาที่เราอาจจะต้องเหมือนกับว่าเริ่มทำความสะอาดจิตใจเริ่มทำความสะอาดร่างกายเริ่มทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับและหลายๆคนนะครับที่บางครั้งเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องในครอบครัวก็จะเริ่มคิดแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรสำคัญไปกว่าเรื่องคนในครอบครัวครับทำให้เขาสามารถตัดสินใจตัดบางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกได้ตัดเพื่อนบางกลุ่มนะครับหรือตัดงานบางอย่างที่อาจจะไม่ได้รายได้มากนักแต่ส่งผลมากกับเรื่องเวลาหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็บางทีเราก็จะเริ่มมองเห็นความสำคัญของสามีแล้วว่าเฮ้ยตอนที่เขาทำดีเรามองไม่เห็นแต่ในวันที่เขาเริ่มมีมือที่3เราเห็นเลยว่าพอเขาทำไม่ดีเนี่ยเราทุกข์ใจหรือเราเหนื่อยขนาดไหนข้อที่2ครับคือเริ่มกลับมาสนใจในการพัฒนาตัวเองครับหลายคนนะครับแต่งงานไปนะครับเริ่มมีลูกหรืออะไรเราไม่เคยสนใจที่จะพัฒนาตัวเองเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันดีที่สุดแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะเริ่มมองเห็นปัญหานะครับแล้วหลายครั้งนะครับเรื่องปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยบางทีเราก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเวลาแก้ปัญหาความสัมพันธ์มันต้องทำยังไงนะครับหรือเราจะต้องเข้าใจแรงขับทางเพศไม่ว่าจะเป็นของผู้ชายของผู้หญิงครับบางทีอยู่มาทั้งชีวิตเอ้าเราเพิ่งรู้ว่าเอ้ามันมีเรื่องของจิตใต้สำนึกเราเพิ่งรู้ว่าเอ้าจิตใต้สำนึกหรือแรงขับของผู้ชายกับผู้หญิงนี่ต่างกันมากครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยอ๋อเราเพิ่งรู้อ๋อจริงๆแล้วความต้องการของสามีกับลูกชายเนี่ยเขาแข่งกันเขาไม่ได้ต้องการที่จะดูแลให้มันเติบโตกันตามปกติอะไรแบบนี้ครับแล้วบางคนนะครับก็สามารถเข้าไปปลดล็อกปมในวัยเด็กนะครับระหว่างกับพ่อกับแม่แต่เพราะเวลาเราเห็นแล้วว่าเรามีปัญหากับสามีเนี่ยจริงๆแล้วรากของปัญหาคือเราอาจจะมีปัญหาปมอะไรกับพ่อนะครับแล้วก็พอเริ่มมีปัญหาความสัมพันธ์เริ่มหาความรู้แล้วก็เริ่มเข้ามาปลดล็อกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือกลายเป็นว่าความสัมพันธ์กับพ่อก็ดีขึ้นความสัมพันธ์กับแม่ก็ดีขึ้นหรือความสัมพันธ์กับพี่น้องหรือผู้คนเก่าๆในอดีตก็ดีขึ้นมันทำให้อารมณ์เราก็ดีขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายครับก็จะเริ่มทำให้เราเนี่ยรู้สึกกลับมารักตัวเองรู้สึกกลับมาภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกว่าใครๆก็รักเรารู้สึกว่าชีวิตมันโชคดีนะครับทั้งที่ก่อนที่จะมีปัญหาเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนชีวิตไม่ได้รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรลงไปหรือทำไป วันๆแล้วไม่รู้คุณค่าในตัวเองครับแล้วก็สุดท้ายก็นำมาสู่ปัญหาต่างๆนะครับข้อที่3ครับทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นในระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เรากับลูกหรือความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับลูกช่วงที่มีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยหลายคนไม่รู้ตัวนะครับว่าจริงๆแล้วกำลังทำให้ลูกกับพ่อเนี่ยผิดใจกันอย่างเช่นตอนแรกพ่อเป็นอันดับหนึ่งพอมีลูกชายเราให้ความสำคัญกับลูกชายก่อนทำให้พ่อไม่พอใจและบ่อยครั้งพ่อก็จะไปดุลูกหรือไป toxic ใส่ลูกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเวลาเรามีความเครียดที่มีปัญหากับสามีเนี่ยและเอาความเครียดเนี่ยไปลงกับลูกสาวตัวเองและทำให้บางครั้งลูกหลายคนก็อาจจะเป็นซึมเศร้าโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอ๋อจริงๆแล้วมาจากสาเหตุของเราแล้วก็พอได้ปลดล็อกนะครับอย่างเช่นปลดล็อกปมต่างๆนะครับแล้วก็ปรับ mindset หรือเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราอารมณ์นิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ไม่ส่งผลนะครับเอาปมไปลงกับยังลูกนะครับแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เริ่มกลับมาดีขึ้นในระยะยาวครับทำให้การเลี้ยงลูกก็ง่ายขึ้นแล้วก็ลูกก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกซึมเศร้าอะไรต่างๆที่เข้ามานะครับแล้วสุดท้ายเราก็ได้เข้าใจผู้คนนะว่าอ๋อจริงๆแล้วลูกต้องการอย่างนี้จริงๆแล้วเราต้องการอย่างนี้จริงๆแล้วสามีต้องการอย่างนี้ซึ่งพอเราเริ่มเข้าใจเริ่มมีความรู้เราก็จะสงบสุขกับชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์อยู่นะครับแล้วอยากแก้นะครับอยากทำให้มันถูกวิธีอยากมีที่ปรึกษาที่ถูกต้องนะครับอยากได้คำตอบที่เอาไปแก้แล้วสามารถรักษาครอบครัวได้ก็สามารถติดต่อครับเข้ามาเรียนในคอร์สปลดล็อคมือที่3นะครับซึ่งมีหลายร้อยคนที่เข้ามาแล้วก็สามารถรักษาครอบครัวได้สามารถทำให้สามีกลับมาเป็นคนเดิมได้นะครับใครสนใจก็พิมพ์คำว่า H3 นะครับขอให้ทุกครอบครัวนะครับสามารถรักษาครอบครัวได้จริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่าเรื่องการรักษาความสัมพันธ์มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแต่เราต้องมีความรู้บางอย่างต้องมี mindset บางอย่างนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าการใช้ชีวิตในครอบครัวมันโคตรมีความสุขนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ